บางคมบรมมะบาทวรราชทศมินเฉลิมรัตฉัดเพนดินพระปิ่นล่าประชากรลุพระลาดชะสมภพบคบดีถีสีสุนทรปวงไทยถวายพระพรขอพระอ,องค์ทรงพระเจริญด้วยก้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารคณะครูและบุคลากรในการศึกษาวิทยายลัยเทคนิควังน้ำย็น